ครับนี่ครับผมจะฉีด ผมใช้หัวฉีดหัวฉีดแบบนี้ครับเป็นเขาเรียกว่าหัวแฉกครับ หน้าท่านใดที่กำลังหัดฉีดนะดูนะครับนี่ครับหัวที่เขาแถมมากระถังครับ เป็นหัวแฉกครับยาจะออกประมาณ ประมาณนี้ครับเวลาเราฉีดมันจะออกประมาณนี้ นี่ครับที่เขาเรียกว่าหัวแฉกครับ จะออกประมาณนี้ ครับ ครับ เราจะไปดูกันครับจะฉีดยังไงที่จะไม่โดนต้นมันครับ ที่จะไม่ให้มันโดนต้นมันหรือโดนต้นมันยังไงมันจะไม่เสียครับ มาดูนะครับ นี่ก็เป็นไร่ของผมเองครับ ฉีดครับ จะไม่ให้โดนต้นมัน กลัวต้นมันเสียนะครับเนาะ ผมจะฉีดอย่างเงี้ยครับที่ละฝั่งร่องนะครับ น่าดูครับ ได้ฉีดที่ละฝั่งร่องนี่ครับ ฉีดถึงเงาเงามันได้เลยครับ กระเด็น มันไม่กระเด็นขึ้นไปถึงต้นมันแน่ครับ นี่ครับฉีดไว้นี่ครับ ยกหัวยาไปโดนต้นมันที่เรา ตัดเสียบไม่เป็นไรครับแต่อย่าโดนต้นอ่อนครับ ฉีดที่เราฝังร่องครับหน้าท่านไหนที่กำลังหัดฉีดครับดูครับแต่คนไหนที่ฉีดเป็นแล้วก็อย่าว่ากันเด้อ นี่ครับยกไปเลยครับ ฉีดที่เราฝังร่องอย่างนี้ครับ โดนต้นมันต้นที่เราเสียบมันไม่มีปัญหาครับมันเป็นต้นแก่ครับแต่อย่าโดนต้นอ่อนที่มันรัดขึ้นมาใหม่นะครับ ต้นมันจะผุหักได้ครับ ยาเผาใหม่นะครับเนาะ นี่ครับฉีดอยากให้ตายดีวนเลยครับ วนนี่ครับตายดีแท้ๆครับ นี่ครับ ดูกันยาวๆครับ นะครับผมช่องโต้งนกเขาใหญ่ครับ มา อี พี แรกครับ มาลองดูครับ นาท่านใดที่ยังไม่เคย ฉีดที่กำลังหัดฉีด นะครับเนาะที่กำลังทำเองครับฉีดเองมีน้อยเนาะไล่ นี่ครับ ฉีดที่ละฝั่งรองนี่ครับ จะโดนต้นมันน้อยที่สุดครับถึงโดนต้นแก่มันก็ไม่มีปัญหาครับต้นที่เราเสียบ แต่อย่าไปโดนต้นอ่อนที่มันรัดขึ้นมาใหม่ที่เราปลูกครับ นี่ครับ ยกไปเลย ครับ นี่ครับไปอย่างเงี้ยครับดูกันยาวๆไปเลยครับจะพาฉีดให้มดเป้นี่นะครับ นี่ครับ ถ้ากอไหนกอใหญ่เราก็วนอย่างเงี้ยวนวนครับแล้วเราไปต่อครับ นี่ครับ โยกหาเอาครับฉีดที่เราฝั่งร่องนี่ครับชัวร์ครับไม่โดนต้นมันมากครับ ถึงมีลมได้ก็เราไม่ค่อยโยกไม่ไม่ไม่สายหัวนะครับเนาะ มันก็จะไม่โดนต้นมันเท่าไหร่นะครับ ถึงโดนใบใบก็แค่ด่างๆครับ นี่ครับ หน้าท่านใดที่กำลังหัดฉีดเด้อดูเด้อครับ นี่ครับน้องๆคนไหนที่กำลังหัดฉีดที่อยากฉีดยาเออเห็นก็ฉีดยา นี่นี่ครับลองดูเลยครับ อย่าแย่เข้าไปได้ครับแต่อย่าให้โดนกิ่งที่มันรัดขึ้นมาใหม่เด้อ โดนต้นแข็งได้ที่เราเสียบนี่โดนได้ครับนี่ครับผมแย่เข้าไปครับเห็นไหมครับเนี่ยครับ อย่าไหนที่มันงอกขึ้นมานี่ไหนรอก็เราก็เหยียบเหยียบเหยียบลงครับฉีดครับ วนหาครับไปครับ เนี่ยครับยากอใหญ่ๆเราวนเลยครับวนวนวน ในกลางร่องไม่เท่าไรครับเพราะว่ายาเราก็กระเด็นเข้าไปครับ กลางร่องถ้าเพราะว่าเราฉีดที่ละฝั่งร่องเนาะ ฝั่งร่องต้นมันครับ นี่ครับเห็นกันไหมเนาะ นี่ครับแย่ไปเลยครับ เราเก็บรุ่นแรกนี่ครับรุ่นแรกต้องเก็บขึ้นบนต้นอย่างเงี้ยครับ พอรุ่นสองมาเราก็เดินในกลางได้เลยครับ รุ่นแรกเราเดินอย่างงี้ก่อนครับไปแล้วครับ เป็นแบบหัวแฉกเนาะ ที่เขาเป็นหัวแฉกเดี๋ยวก็แถมมาให้นะครับ กระถางที่เราซื้อมาครับ ครับฉีดไปเลยในกลางร่องเรามันกระโดนอยู่แล้วครับ เนี่ยเห็นไหมครับกลางร่องเรามันกระโดนนี่ ว่าเราเกาเดี๋ยวเราเรากลับมาอีกฝั่งนึงครับ เรากลับมาอีกฝั่งนึงไงก็ มันกระโดนสองรอบครับในกลางครับ จะตายดีไม่ตายดีไม่เป็นไรครับ เพราะว่าในกลางร่องมันไม่ยากอยู่เลยใช่ไหมครับ เราเก็บบนร่องครับรุ่นแรก เนี่ยแย่เข้าไปผมแย่เข้าไปเลยครับ ครับรุ่นแรกเราเก็บเงี้ยครับ พอรุ่นสองเราจะได้เก็บในกลางมันจะได้เก็บง่ายง่ายครับ จะได้ไม่ต้องโดนต้นมันต้นมันเราจะได้ไม่เสียครับ เนี่ยเราเห็นเราก็วนนะครับอย่าตีนตุ๊กแกครับ ครับ ไหนที่กอเชือกใหญ่เราเหยียบเหยียบแล้วเราก็ฉีดซ้ำอีกทีนึงครับ เพราะว่าเราฉีดไปแล้วแล้วพอเราเหยียบน้ำมันก็จะหายเราก็ฉีดซ้ำหน่อยพอหยามันเจ็บเราก็ซ้ำใหม่เลยครับ เนี่ยครับ ไปลองทดลองดูได้ครับ ไม่ต้องปล่อยยาแรงนะครับถ้าปล่อยยาแรงโอกาสโดน กิ่งที่เราปลูกเสียบขึ้นมาใหม่ มันจะเจ็บครับพอเจ็บแล้วมันเราจะชะงักเผลอๆอนาคตต้นใหญ่ไปแล้วมันจะ หักครับลมแรงครับฝนตกลมแรงหักเลยครับ นี่เป็นฉีดเผาไหม้เนาะ เดี๋ยว อี พี สองแล้วผมจะฉีดยาดูดซึมให้ดูครับ แต่นี่ อี พี อี พี หนึ่งผมฉีดยาเผาไหม้ครับ นี่ครับแย่ไปเลยผมแย่ไปเลยครับนี่ มันไม่เท่าไรแล้วครับเพราะว่าเราไม่ได้ปล่อยยาแรงครับ ครับ นี่ครับ เห็นเหยียบเลยครับเหยียบเหยียบแล้วเราก็ฉีดใส่เลยครับ นี่ครับ ไหนนั่นใหญ่ๆเราเหยียบเหยียบเหยียบฉีดเลยครับ อยู่ฝั่งนู้นเรา เหยียบเข้าไปเหยียบเข้าไปเหยียบ เราก็ฉีดใส่ครับมันจะได้ตายดีครับยายามันเจ็บเนาะ ยามันแตกยาให้ครับ ครับ ดูกันไปยาวๆครับมานี่ครับ หน้าท่านใดที่กำลังหัดฉีดเนาะ แต่คนไหนที่ฉีดเก่งเลยอย่าว่ากันเด้อ อันนี้มาแนะแนวแนะนำท่านหน้าท่านใดที่ยังไม่ กำลังหัดฉีดครับ คนไหนที่มีน้อยที่ฉีดเองไม่อยากจ้างเขาฉีดเนาะ นี่ครับวนครับในกลางก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ เราวนยังไงมันจะตายดีครับ ครับเหยียบอันไหนกอใหญ่เหยียบลงเลยครับ นี่ครับ ฉีดเลยครับนี่แย่ไปเลยครับ โดนต้นแก่ไม่มีปัญหาครับแต่อย่าไปโดนต้นที่เราปลูกแล้วมันรัดขึ้นมาใหม่ครับ มันจะหักครับเผาใหม่ ขอโทษขออภัยคนไหนที่ฉีดเป็นเด้อครับเด้อ อันนี้มาแนะแนวแนะนำคนที่กำลังหัดฉีดที่ไม่อยากจ้างเขาฉีดครับ ที่มีน้อยที่อยากทำเองครับนี่ครับ ฉีดเลยครับ นี่ครับดูกันไปยาวๆครับ นี่ครับ วางหัวไปเลยถึงเงาต้นเลยครับนี่ครับ ไม่มีปัญหาครับเปียกได้ปานไหนก็ไม่มีปัญหาครับไม่โดนไม่กระเด็นโดนกิ่งครับ นี่ครับ ผมแย่ไปเลยครับ นี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ไปแล้วครับ ฉีดนี่หัวแฉกนะครับแต่อีกหัวอย่างนึงที่เขาเรียกหัวผ่าเนาะ แต่นั่นผมผมยังไม่ได้ผมจะรีวิวให้ดูอีกทีครับถ้าเป็นหัวผ่าแต่ฉีดยังไงครับ ที่จะไม่โดนครับ เราปล่อยยาเบาๆครับเราไม่เร่งแรงครับ ถ้าเร่งแรงมันจะกระเด็นครับถึงเร่งแรงแล้วโดนต้นมันจะกระเด็นขึ้นหาใบเลยครับ นี่ครับ เหยียบครับ ตัวไหนที่มันสูงกว่ามันเราเราเหยียบลงแล้วก็ฉีดครับ แต่อย่าไปฉีดแล้วเหยียบลงก็ มันก็ไม่ตายเท่าไหร่ครับต้องฉีดซ้ำครับพอเหยียบแล้วต้องฉีดซ้ำ ฉีดหน้าฉีดยาเข้าไปใส่ซ้ำครับ นี่ครับ นี่ครับแย่ไปเลยครับผมจะแย่ไปเหยียบ เหยียบแล้วก็แย่ยาฉีดเข้าไปครับนี่ครับอย่างเงี้ยครับ ดูผมยกยาขึ้นไปครับ ถึงต้นมันเลยครับนี่ครับเห็นไหมครับ ไปนี่ครับ โดนที่จะกระเด็นขึ้นต้นมีแค่ ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ที่จะโดนต้นใหม่มันจะโดนต้นเก่า ที่จะโดนต้นใหม่เนี่ยต้องเร่งยาแรงครับ นี่แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับที่จะกระโดนกระเด็นขึ้นไปหาต้นครับ ว่าเราปล่อยยาไม่แรง นี่ครับ ปล่อยยาเบาๆครับ ที่จะกระเด็นขึ้นไปนี่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ นี่ครับไปครับ เดี๋ยวเราจะวางยาอย่างนี้ครับ ที่ครึ่งร่องเนาะ เราจะฉีดทีละครึ่งร่องครับจะได้ไม่โดนต้นมันครับ มันเป็นลมด้วยครับ เอาไปใช้ได้ครับที่เป็นลมครับที่ไม่อยากให้มันเราไม่อยากใส่หัวยาเนาะ ถ้าใส่หัวยาเป็นละอองแล้วมันจะปิ้วขึ้นไปครับเวลาเป็นลมครับ นี่ครับ ใส่วางแผงไปเลยครับ แต่อันนี้มันมันเชิงใหญ่ไปแล้วครับ ทำละถ้าฉีดต้องฉีดแต่มันน้อยแต่ยาน้อยกว่านี้ครับถึงจะ ดีครับจะรีวิวได้ดีกว่านี้ครับ ว่าเราแย่ถึงต้นต้นมันได้เนาะนี่ใบมันมันเชิงปกลงหาเหงามันแล้วครับ หาเหงามันที่เราเสียบไปแล้ว นี่ครับ เห็นชัดกันไหมเนาะครับนี่ยาผมออกครับ มันเชิงย้อนแสงหน่อยนะครับ นี่ครับ ดูกันไปยาวๆครับ นี่ครับ ยาครับ เนี่ยในกลางก็โดนซ้ำอีกรอบนึงครับ เพราะว่ายามันเป็นหัวแฉกมันจะกระเด็นออกไป กลางร่องเนาะเราดูสิละอองยาเราครับว่าไปถึงไหนเนาะ ถึงเหงามันไหม ดูปลายยาครับเนี่ยปลายหางยาครับถึงใบมันไหมถึงต้นมันไหมครับ ฉีดไปครับเสียน้อยมากครับ จะโดนต้นมันน้อยมากครับ แล้วที่ผมพูดไปที่ตกขาดตกบกพร่องอะไรก็ขอโทษทีขอโทษขออภัยทีครับ ผมพูดภาษาโคราชบ้านเองเนาะ ครับใครที่ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องก็ ทนทนฟังไปอย่างหน่อยครับเดี๋ยวพอฟังก็พอเข้าใจอยู่ครับภาษาโคราชครับ พูดก็มันคล้ายๆกันกับภาษากลางนะครับ เนี่ยครับ ฉีดทีละฝั่งร่องครับ เดี๋ยวผมจะฉีดเต็มร่องให้ดูอีกทีครับ นี่ผมฉีดทีละฝั่งร่องครับ นี่ครับ ดูกันครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูที่ผมฉีดเมื่อวานนี่ครับ ผมจะฉีดผมฉีดสไตล์นี่นะครับ ที่ครึ่งร่องครับเพราะว่าลมมันแรงครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ